โอเคกัปตันด้องเยี่ยมมาก
แหวนหลวมนี่ว่า
ปล่อยพี่ต้องปล่อย กัน ปุ๋ยเลย เฮ้ย รอพี่ปุ๋ยก่อนรอพี่ปุ๋ยก่อน
<laughs> ล้อล้อไปแล้วล้อไปแล้ว โอ้ยเกี่ยวเกี่ยว หนามด้วยโอ้ย
ยอดยอดจริง
ไอ้กอไม้เลย
หนามด้วยเด้
ผมไม่กลัวหนาวแล้ววิ่งวิ่งเหยียบแป๊บ หมดเลยนะ
ตามลมอ่ะมันมาเงี้ยใช่ป่ะ
เครื่องเครื่องดีด้วยลมดีด้วยมันก็ดึงไปนะ
มันวิ่งตามลม
เออ
บอกให้หน่อยไม่เชื่อวิ่งตามลมอ่ะ
เออตามลมนี่หว่า
เนี่ยพี่
พับล้อเหรอพี่กุย
พี่ต้องตกลงจะบินเปล่ามีเครื่องให้ยืม
อ่ะรีบเลยรีบเลย
กินอะไรเฮ้ยงอนแน่ใจเหรอเมื่อกี้มันพุ่งปุ๊บสวบเกือบโดนหัวพี่นุอ่ะพี่นุนั่งเนี้ยลงข้างพี่นุเลย
ไปดูกันโอ้
จะไปแล้วจะไปแล้ว พุ่งไปแม่งสวบลงข้างหน้าพี่นุเลยเนี่ย
เฮ้ยว่าการเดินหารอยเท้าเพชรอยู่ไหนวะ
ใช่ตาดีจริงๆ
มอสขึ้นไปแล้ว เนี่ยเนี่ยฟานลองวิ่งไรเดอร์ห้ารอบ
เออ ไม่ไหววะ
โอ้มันไม่ยอมรับสภาพ
เออแต่เนี้ยบินได้นะ
เฮ้ยเครื่องเชื่อมพี่เขามีไง
ก็ เร็วๆหน่อยสิ
เฮียไม่ดู
นี่ไงแสงเห็นแสงเนี่ย
นี่ก็เห็น
ไม่ต้อง
เห็นแต่มันเล็กมากว่ามอส
ไปแล้วจะดู หน่อยไปแล้วไปดูนู่น ฝรั่งใส่บิกินี่
แต่เป็นนิโกคงไม่ดูแล้วมั้งเนี่ย <laughs>
แต่แม่งแงะหน้ามัน
ไปละหน่อยไปดูบิกินี่แล้ว
ไปไหนก็ไป เฮ้ย
เฮ้ยมันนี่งัดให้ไหม นึกออกแล้ว
ค่อยๆดึงออกมาทีละเส้นเหมือนหมอน
หมอยไงเขาดึงกันทีละเส้นเขาดึงกันทั้งจุก
มันเบื่ออย่างนี้เหรอ
ทีดิ
เอาอีกเหรอ
ข้องใจ
มันเริ่มมันเริ่มจะดีแล้ว
เชื่อแม่งเลย มันเล็ก
ก็นี่ไงของพี่ซุปเขามีหัวแรงนี่ไงนี่ไงเว้ย
ก็นี่ไง
อะไรวะ
โอ้เชื่อมกลางถนนเลยเว้ย
เอาพี่ต้องพี่ต้องเชื่อมดิมองไม่เห็นว่ะ
แต้มก่อนแต้มไปก่อน
ตัดบ้านได้เหรอ
นี่อ่ะ
นี่
เดี๋ยวมึงเอ้ย
เครื่องดับกูขำจริง
ใบพัดฟัน ใบพัดฟันแข็งสุดเลยวะ
เครื่องดับมากูขำจริง เดี๋ยวกูแต้มนี้
ไม่ต้องแต้มหรอก เนี่ยไปทำบนกระบะดิไม่นิ่งๆ
โอ้โห ดูมั้งเจ๊
ไอ้
ปีก็อ๋อหายไปเลยชิบหายแล้วคราวนี้ เวนเอ้ย
ไอ้
หายไปไหนแล้วคราวเนี้ย
ก็อยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ยนะ
แล้วตาดีกันทั้งคู่เลยชิบหายเอ้ยเอานี่ เว้ยนึกถึงตอนเมื่อก่อนนี้ว่าไอ้พวกแก่ๆมาเล่น
ไป
เฮ้ย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ที่จะเดี๋ยวไปเท้าปั๊บเขาให้แล้วตัวใครตัวมันนะ เมื่อก่อนนี้จะมีพวกที่เขาแก่ๆมาเล่นแม่งเอ้ยแต่ต้อง
ขาไม่กลัวนั่งทับไปเลย
พอแล้ว ตาก็ไม่ดียังยังจะห้าวมาเล่นอีก
นั่ง
อืม ตาก็ไม่ดีนะ
นั่งทับหัวแรงเลย
แต้มดิแต้มดิอย่างเงี้ย เฮ้ยมันไม่ตรง ต้องยิงเงี้ยเหรอ ต้องยิงยิงเงี้ยเหรอ
ดีดไปก่อน
อะไรงิก